โห เออ ไปอะไรเหี้ย โอ้อะไรวะ มีหมดกำลังใจจะเล่นเลย
ไม่ต้องมาตันแล้วตันแล้วไม่มีของ
ไปคลิปเอารูป
อ่ะรออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะ
อะไรวะ
อะ
เงี้ยว
เงี้ยว
เดี๋ยวล่วงจริง
อ่ะ
เงี้ยว
เงี้ยว
มาโอ้เจอทางใหญ่เลยวะ
มึงช่วยรูปไปดิ หยิบได้ปะ
ฮะ หยิบของไงวะ
หยิบได้ปะ
มาทางนี้มาทางนี้
หยิบไม่ได้อะดิ
เงี้ยว
มึง
ทำอะไรวะ
เออ
ทำอะไรกัน
รูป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 
รูปมันหนัก
ตัน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจออะไร
เฮ้ย
อ่ะป้ายเออเชี่ยตกกันหมด
ไปฝั่งตรงข้าม
มี
เจอแบบนี้หมดกำลังใจจะเล่นเลย
เฮ้ยเจอ
โอ้โห
เฮีย
เออจะล่วง
กูไม่กูทำอะไร
มันไฟประตูไฟซิปป่ะน่ะ
มีไฟ exit ไกลๆแต่ไม่รู้อยู่ไหน
เห็นน่ะเห็นไฟอ่ะ
รู้ได้ยังไง
แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม
อันนั้นตันแล้วพี่
จริงเปล่าชัวร์เปล่า
จริงจริงชัวร์ชัวร์
โอเคโอเคโอเคเชื่อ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 
ตันแล้วตันแล้ว
เออ
อ้าว
เออ
อืม
ตัน
อ่า
ทุกทาง
ที่ทางนั้นในคิวบอกว่าตันอ่ะ ตันอ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจ
อ้าว
ไม่เอาตันดิไอเวน ไปได้ปะ
ไป
this way
<coughs> หาคอนเทนต์ในช่องกูซะ
ทางนี้ได้ป่ะ น่าต้องทางนี้มั้ง
ออมได้ปะ
โดดลองเชื่อมเลยไม่ต้องโดดก็ได้เชื่อมจาก
มา
อ่ะเชื่อมนะโอเค
โอเคเชื่อ
เย้
เย่ไปเลย
เฮ้ยมีกา
ตันไอเวล
อ้าวดีนะที่ไม่โดด ปิดหมอก
โอ้โห
หมอกหงอย แม่งอยู่ข้างบนแน่เลย
โอ้ อื้อหือ อื้อหือ
อือหือ
โอ้โหเอ้ยเจอละ
กูยืนนิ่งกันเลยสักพักเย้แพ้
ตูม
ไอ้เหี้ยรู้เรื่อง
สักพัก ตัน
ตัน โอ้
อันนี้มาได้ปะ
ไหลวะโอ้ตัน
รีบสำรวจเลยก่อนเจสเตอร์จะมา
อย่าพูดดิลาง หลงทางนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นลางสังหรณ์
มาตอน
มีความสุขว่ะ
ลอยกระทงเรามาจากตรงไหน
ข้างหลัง
ไม่รู้ ข้างหลังอ่ะ
มาจากข้างหลังไกลๆด้วยเฮียแล้วกูจำไม่ได้แล้วด้วย
มาจาก
ตายก็ตายหมดเนี่ยมีดกี่เล่ม
เรามีแต่ต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้นตอนนี้
อุ๊ย
ระวังแบ็คเก็ตนะ
แสดงว่าไฟติด
ว่า หาฝ่ายเล็กสิใช่ไหม
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
นี่ ไฟแดงๆอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
แสดงว่ามีลงข้างล่างตรงนี้
ไม่ใช่ว่าไอ้แท่นนี่หรอแท่น
ไอ้สัตว์
โอ้เงือ
อ่า
เงมึงเง
เงีย
ไม่ใช่
ทางนู้นปะ
ตันหมดเลยเวท
โอ้ย
ทางไหนไม่ตัน
โกดีฟ
ทางนี้ปะ
โกดีฟ
โลกหน้า
เอ้าตรงห้องใหญ่ห้องใหญ่
ยีบูมอีก
มีของไปไม่เจอทางออกก็เท่านั้น
หยิบของไม่ได้วะ
หยิบไงวะเนี่ย หยิบไม่ได้
ทำไมหยิบไม่ได้วะ ช่างมัน
อ๋อ
ได้ได้
อ้าว
มันบั๊กเนี่ย
ต้องตัน
แม่งอยู่กันหมดเนี่ยตรงเนี้ย
ต้องดัดไฟ
<laughs> ตายหมดของก็หายหมดอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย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 
Easy
สวยสวย
เย้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ
เอ้ยคอยเฮดคอยเฮดคอยเฮด
๊ด
เอา
ไอสัตว์ยันแม่เพิ่งมุดออกมาด้วยนะ
ฝากแล้วไอ้นี่หน่อย ถือ shotgun แล้ว
คอนแทคมันได้ด้วยเหรอวะ
ฝากลูบิกหน่อย
กูเต็มแล้วอ่ะ
ทำได้
กลับยังไงก่อน
มองไว้นะมองไว้นะทางไหนอ่ะ
กลับกันเถอะ
หาไฟสิไหมล่ะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ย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 
เอานี่ไงพาตัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พาตันกลับเลยเปล่า
โอ้โห
ทางนี้ทางนี้มาเดินมาทางนี้เลย
คุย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 ทางนี้นี่คุยตามเสียงมา
กูว่าดึงไม่คุ้มอะดึงไปมอนเกิดมาอีก หาทางกลับยังไม่เจอเลย
โอ้ยเหี้ยทางครับ
คอยเฮดกูดูอยู่
โอ้โห ไม่ใช่ทางนี้สิ
ครับ
ทางนี้มัน
กลับมากลับมากลับมาไม่ใช่
ทางแรก
เหี้ย
ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่
ต้องกลับไปทางคอยเฮดนี่ถ้าจำไม่ผิด
ทางนี้ทางนี้
ก็เดินนำ
มามามา
ทางนี้ที่รอเพื่อนด้วยให้
ทาง Blozzum ทาง Blozzum
ไหนวะ โอ้ กูจะโดนแล้วไอ้เหี้ยฮัลโหลอยู่ไหน
ไม่ดึงนะไอ้อันนั้นน่ะ
ดึงมามามาตรงไหนอยู่ตรงไหนอะอยู่ไหนอะ
แอปพาราตัสเนี่ยไม่ดึงนะ
อยู่ไหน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 โอเคโอเคโอเค
นี่ก็
เดินถอยมาเดินถอยมา
กูมองอยู่กูมองอยู่กูมองอยู่
เดินถอยมาตรงตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวถอยตรงอย่างเดียวถอยตรงถอยตรง
อ่า เออ
ถอยตรงถอยตรงถอยตรง
นี้ นี่เหรอ
เออ
ไป
ไปไหนกันเฮ้ย
อย่าทางนั้นคอยเฮดทางนั้นคอยเฮด
ปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวเข้าไป
ปิดประตูไหม
ปิดตูปิดตูวิ่งไปเลยวิ่ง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 
ทางนี้ไฟต้องอยู่ใกล้ๆมีแสงอยู่
หึ ไอ้เหี้ยลงมาทำไม
ตามตาม
กลับไป
ตันตัน
ตามไอ้เหี้ยตามตาม
อ่ะทำไมเราเหลือเท่านี้วะ
ใช่น่าจะใช่
ก็บอกแล้วไอ้พวกนั้นมันเดินไปไม่รอเลย
นี่ไม่น่าเอาพัง
มันบอกมันเดินไม่รอเลย
มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
เสียงอยู่ใกล้ๆไปไปเพื่อนไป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 
ขึ้น
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
หนอน
มีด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 
อะไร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 
น็อตขึ้นมาน็อต
สวย
ยังไม่ตาย
เอ่อ
เฮ้ยกู
โอ้ยโทษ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 
มาทางนี้มาทางนี้
ยากว่ะยากว่ะ ไม่จิ้มดีกว่าเดี๋ยวให้จิ้มคนเดียวดีกว่าถ้าโดด
อยู่ไหนกันครับทุกคน อยู่ไหน อยู่ไหนกันครับทุกคน
ทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ทางไหนวะ
นี่ทางกลับบอกว่าทางนี้นะเว้ย
อ่ะไป
ใช่ไหม
ข้างบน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 
อยู่ไหนกันเนี่ย
ข้างบนก็เหี้ยแล้วข้างบนตันไม่ใช่เหรอ
ใช่ปะ
มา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 อยู่
ข้างล่างปะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่ทัน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่าง
นี่ทางนี้
โอ้แล้วโยอบอุ่นกันชิบหาย ไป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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มานี่
อยู่ไหนวะฮัลโหล
น็อตน็อตทางนี้น็อตเฮ้ยไอ้พวกนั้นอย่าเดินเร็วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนักเกอร์นักเกอร์
ไปไปไปเพื่อนไปไป
กูได้โป้งสวยเดี๋ยวเก็บให้
สวยสวยสวย
เฮ้ย Jester Jester รีบเลยรีบเลย Jester รีบหาทางออก
แม่ไอ้สัตว์
ใครตัวมันไล่เหี้ย
ทางนี้ตรงมา
รีบรีบรีบ
รีบเลยรีบเลยจังหวะนี้
ใช่ปะวะ
โอ้โหไม่ใช่ก็ไม่ใช่แล้วแหละ
ต้องดูแล้วต้อง
เฮ้ยทางนี้ทาง
นี่นี่
ดูแล้ว
นี้ทาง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 นี้
นี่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  อุ้ยอุ้ยตก
ไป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  อีกฝั่งอีกฝั่งอีกฝั่ง
โอ้
เหี้ย
ยเหี้ยหมด
ไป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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูขำดังไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
รูนี้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
ใช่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 
ทางนี้
ใช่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 
นี่มัน
โอ้
ไอคิวชีวิตแม่งอย่างเศร้าอ่ะ
ตอนนี้คอนเทนต์สมใจ Blozzum เลยมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตึงจัด
ของกระสุน ของแม่งบานเลยว่ะ
ปืนหนึ่งกระบอกตรงนี้ไม่เป็นไรถ้ามียักษ์เลยยิงแน่
คิวชีวิตแม่งเศร้าจัดอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
ฝากถือของที่เหลือไปหน่อย
เออถือของชิ้นใหญ่เลยไอ้
ได้ได้ได้
ระวังไข่นะ
เหี้ย
แม่งคือแบบ
ระวังไข่
เดินมาปุ๊บ hello there
ไปเอา
เหมือนกูเลย
เฮ้ยอย่านำไปไกล
กูแบบไอ้เหี้ย
ไปเดินไปเดินไป กู
คือแบบแล้วกูก็หาใครไม่เจอเว้ยแต่กูเจอทางออกเว้ยแล้วกูเดินไปแล้วกูก็เอ๊ะปังอ่ะเรียบร้อย
ยังเห็นเดินไปเลยเดินไปเลย มีปืน เดินไปเลยเดินไปเลย
กูมีแก๊สมีพิษอยู่
ไอ้เหี้ย
กระตุกจังเลยครับต้องเปลี่ยนคอม
แหละกูเดินช้ามาก
ยัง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 
แล้วปะ
หน้า
skill issue skill issue หน้าเหมือนเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มารับ
ไอโอไอสัตว์
กูก็มีปืน
มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ย
สงสาร Blozzum สัส
โอ้
เศร้าอ่ะพี่ผมสองตัว
ตึงจัดจัด
แบบ
ตั้งนาน
เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
โอ้โหตึงจัดจัด
วิ่งมาปุ๊บ hello there ไอสัตว์
โอ้ยบอสเออเอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ยิงแล้วยิงแล้ว
สวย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 ไม่ตัวหนึ่ง
โอ้ ข้างหน้าข้างหน้ากู
เจอแล้วเจอแล้ว ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลย
สองนัดสองนัด ตายแล้วตายแล้ว
เจ็ดเข้โคตรโหด
เหี้ยเข้ฆ่ายักษ์ว่ะ
มามามา
ฆ่ายักษ์สองตัวเหี้ยโหดเกิน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วทุกคนแม่งเดินผ่านศพกูเดินนะกูคงรู้แหละว่าแบบ
ไปอีกรอบไหมมัน ศพไอ้จีมันมีของด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รอด
ใช่แล้วตบไอจีมีกระสุนให้มึงอีกสองนัดถ้าไม่มีใครเก็บมา
ใช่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 กูอยากไปต่ออ่ะ
จะโยนไข่นะระวัง
เข้าไปดูได้นะ
ไอ้เหี้ย
แต่ว่า 3 ทุ่มแล้วไงมันน่าจะเก็บของได้แค่ข้างหน้า
เก็บกระบอกนี้ไปก่อนแล้วกัน
ขอ
3 ทุ่มแล้วนะ เก็บของหน้าประตูแล้วก็ต้องกลับแล้วล่ะ
พอยเฮดน่าจะอยู่ตรงศพไอ
เก็บไปแล้ว
เหี้ย
จีนะ
คือของกูแม่ง surprise
ตึงชิบหาย
surprise motherfucker สัตว์อะ
ถ้ามีแต่พอยเฮดเป็น Jester ไม่เป็นไร
กูแบบกูไม่
แล้วชีวิตคิวแม่งอย่างเศร้าอ่ะนั่งดูแล้วก็แบบไอ้เหี้ยคนอื่นไม่หายมาเลยแล้วคิวหาคนอื่นไม่เจอเว้ย
เข้าไปเก็บกระสุนเพิ่ม น่าจะได้อะ มันอยู่ใกล้อ่ะ นะ 3 ทุ่มละ 4แล้วนี่หว่า
โคตรเศร้า
วันหลังนะไม่ไหวอย่าโซโล่นะคิวนะ
ไม่พี่เมื่อกี้ LINE MAN มาส่งแล้วผมหันกลับมารับ LINE MAN แป๊บเดียวหันกลับมาคือหายไปแล้ว
อ่า เรียบร้อยกูบอกเลยตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะเรียบร้อย
โคตรตึงกูบอกเลย
สั่งมาแล้วมันมาส่งพอดีอะทำไงผมก็ต้องออกไปรับ
อืม
เข้ามาเสร็จตุย
ไป
ห้องข้างหน้า
กับ
โอ้โห
เพื่อนหาย
เข้า เข้าไปก่อน
เฮ้ยกลับเข้ามาว่ะ come back ว่ะ เฮ้ย
5 ทุ่มแล้วนะ
อุ๊ย เดี๋ยว
อืม
แล้วมอนแม่งตึงจัด
อุ๊ย
อ่า
อ้า
แต่
ว
skill issue ไอ้เหี้ยเสียมีดด้วยไอ้สัตว์
Morning สวัสดีครับ
หนึ่งเล่ม
โอ้ยหนึ่งเล่มชิว เอาเยี่ยฟอยเฮดอยู่เมน
ไอ้เหี้ย CSGO กันยังมันเลยเหี้ย
<laughs>
เอาแล้วใครไป trigger นี้เนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ฮะ ใครไป trigger ฟรีเบิร์ดวะ
เออ
อยู่ดีๆก็ trigger เฉยเลย อะไรของมันวะ
ไม่มัน trigger ศพ
อุ้ยมาว่ะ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 เอาแล้วว่ะ จึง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 
ไม่ทันเลย
โอ้อะไรวะ
บอสมีกระสุนให้ไปสักเม็ดไหม
เสียดาย
ไอ้เหี้ย
เสียดายลูกกระสุน
โดนเลยตายวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูอ่ะคนเดียวเว้ยที่รู้ทางออกเว้ยแล้วกูก็ออกไป นักเกอร์ฮัลโหล
แล้วมึงรีบออก <laughs> มึงรีบออกไปก่อนเหรอ
มีกระสุนปะ
เออนักเกอร์มาอยู่ข้างหน้าป้าง
ไม่มีว่ะ
นี่แย่ไม่รอ
เรียบร้อย
กระสุน
เพื่อน
ปุ๋ยน่าจะใส่กระสุนเกมมาหมดแล้ว
กูหาคนอื่นไม่เจอ
กูก็คนที่สองไงไอ้สัตว์
กูอยากเช็คเฉยๆว่าก็บอมมีกระสุนไหม
ไม่น่าจะแค่เจ็ด
ไม่เป็นไรเสียมีดไปเล่มหนึ่งกูไม่ได้ถือปืนไป
แม่งเอ้ ย โอ้ยวิล
มี แต่ไม่รู้มีกี่นัดแต่
ข้างในเป็นคอนเทนต์ไอ้เหี้ย